สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ แปด แอตเลติโกมาดริดแพ้กับโบโดกลิมไป หนึ่งต่อสอง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะบียาร์เรอัล สามต่อศูนย์ อาร์เซนอลเอาชนะไครัตอัลมาตี สามต่อสอง ปาฟอสเอาชนะสลาเวียปราก สี่ต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะกาลาตาสลาย สองต่อศูนย์ คลับบรูซเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ สามต่อศูนย์ เบนฟิก้าเอาชนะเรอัลมาดริด สี่ต่อสอง ยูนิองแซงกิรุสเอาชนะอาตาลันตา หนึ่งต่อศูนย์ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนแพ้กับบาเยิร์นมิวนิก หนึ่งต่อสอง แอตเลติกบิลเบาแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนไป สองต่อสาม ลิเวอร์พูลเอาชนะคาราบัก หกต่อศูนย์ บาร์เซโลนาเอาชนะโคเปนเฮเกน สี่ต่อหนึ่ง โมนาโกเสมอกับยูเวนตุส ศูนย์ต่อศูนย์ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแพ้กับโอลิมเปียกอส หนึ่งต่อสอง ปารีสแซงต์แชร์กแมงเสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งต่อหนึ่ง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แพ้กับอินเตอร์มิลาน ศูนย์ต่อสอง นาโปลีแพ้กับเชลซี สองต่อสาม และไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็แพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป ศูนย์ต่อสอง สรุปตารางคะแนนนะครับ ที่ หนึ่ง ก็เป็นอาร์เซนอลเก็บไป ยี่สิบสี่ คะแนนเต็ม ที่ สอง เป็นบาเยิร์นมิวนิกเก็บไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นลิเวอร์พูลเก็บไป สิบแปด คะแนน ที่ สี่ เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เก็บไป สิบเจ็ด คะแนน ที่ ห้า เป็นบาร์เซโลนาเก็บไป สิบหก คะแนน ที่ หก เป็นเชลซีเก็บไป สิบหก คะแนน ที่ เจ็ด เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเก็บไป สิบหก คะแนน และที่ แปด ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บไป สิบหก คะแนน แปด ทีมนี้ก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนอันดับที่ เก้า เป็นเรอัลมาดริดเก็บไป สิบห้า คะแนน ที่ สิบ เป็นอินเตอร์มิลานเก็บไป สิบห้า คะแนน ที่ สิบเอ็ด เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงเก็บไป สิบสี่ คะแนน ที่ สิบสอง เป็นนิวคาสเซิลเก็บไป สิบสี่ คะแนน ที่ สิบสาม เป็นยูเวนตุสเก็บไป สิบสาม คะแนน ที่ สิบสี่ เป็นแอตเลติโกมาดริดเก็บไป สิบสาม คะแนน ที่ สิบห้า เป็นอาตาลันตาเก็บไป สิบสาม คะแนน ที่ สิบหก เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนเก็บไป สิบสอง คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เก็บไป สิบเอ็ด คะแนน ที่ สิบแปด เป็นโอลิมเปียกอสเก็บไป สิบเอ็ด คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นคลับบรูซเก็บไป สิบ คะแนน ที่ ยี่สิบ เป็นกาลาตาสลายเก็บไป สิบ คะแนน ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นโมนาโกเก็บไป สิบ คะแนน ที่ ยี่สิบสอง เป็นคาราบักเก็บไป สิบ คะแนน ที่ ยี่สิบสาม เป็นโบโดกลิมเก็บไป เก้า คะแนน และที่ ยี่สิบสี่ เป็นเบนฟิก้าก็เก็บไป เก้า คะแนน อันดับที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ ก็ไปเพลย์ออฟนะครับว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนอันดับที่ ยี่สิบห้า เป็นโอลิมปิกมาร์เซยเก็บไป เก้า คะแนน ที่ ยี่สิบหก เป็นปาฟอสเก็บไป เก้า คะแนน ที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นยูนิองแซงกิรุสเก็บไป เก้า คะแนน ที่ ยี่สิบแปด เป็น พี เอส วี เอลเฟนเก็บไป แปด คะแนน ที่ ยี่สิบเก้า เป็นแอตเลติกบิลเบาเก็บไป แปด คะแนน ที่ สามสิบ เป็นนาโปลีเก็บไป แปด คะแนน ที่ สามสิบเอ็ด เป็นโคเปนเฮเกนเก็บไป แปด คะแนน ที่ สามสิบสอง เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเก็บไป หก คะแนน ที่ สามสิบสาม เป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเก็บไป สี่ คะแนน ที่ สามสิบสี่ เป็นซาลาเวียปรากเก็บไป สาม คะแนน ที่ สามสิบห้า เป็นบีเรลเก็บไป หนึ่ง คะแนน และที่ สามสิบหก เป็นไครัตอัลมาตีก็เก็บไป หนึ่ง คะแนน อันดับที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเมืองไทยคัพกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ ทัพหลวงยูไนเต็ดเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อศูนย์ ลำพูนวอริเออร์แพ้ชลบุรี เอฟ ซี ศูนย์ต่อสาม มหาสารคาม เอฟ ซี เอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี สองต่อศูนย์ การท่าเรือ เอฟ ซี เอาชนะอยุธยายูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง และปัตตานี เอฟ ซี ก็เอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มซึ่งก็เป็นนัดที่สี่ แทมเปนัสโลเวอร์แพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อสี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเอาชนะเซบู เอฟ ซี สองต่อศูนย์ และสลังงอก็เอาชนะของอันฮานอย เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A ที่หนึ่งเป็นสลังงอมอยู่แปดคะแนน ที่สองเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่สามเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่หกคะแนน ที่สี่เป็นแทมเปนัสโลเวอร์มีอยู่หกคะแนน ที่ห้าเป็นของอันฮานอย เอฟ ซี มีอยู่สี่คะแนน และที่หกเป็นเซบู เอฟ ซี ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน และผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบเก้า เอานัดมาเสมอกับอัลลิยัดหนึ่งต่อหนึ่ง อัลไฟฮาเอาชนะอัลคาลีสามต่อหนึ่ง และอัลอาลีก็เอาชนะอัลอิติฟักไปสี่ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอัลฮีลานมีอยู่สี่สิบห้าคะแนน ที่สองเป็นอัลอาลีมีอยู่สี่สิบสามคะแนน ที่สามเป็นอัลนาเซอร์มีอยู่สี่สิบคะแนน ที่สี่เป็นอัลคาดิซียามีอยู่สามสิบเก้าคะแนน และที่ห้าเป็นอัลทาวอนก็มีอยู่สามสิบห้าคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นดามัก เอฟ ซี มีอยู่สิบเอ็ดคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นอัลอักลุกมีอยู่เก้าคะแนน และที่สิบแปดเป็นอัลนัดมาก็มีอยู่ห้าคะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ